สวัสดีครับกลับมานะครับกับรุ่นยอดฮิตนะครับ CLS ห้าสิบสาม นะครับเอ่อ CLS ห้าสิบสาม เนี่ยต้องบอกว่าโช้คเป็นถุงลมนะครับก็ยังไม่ได้มีใครที่ติด เค ดับเบิลยู ไปนะครับแต่วันนี้เราจะพาไปดูกับท่อ Capristo นะครับใน CLS ห้าสิบสาม นะครับซึ่งจริงๆใส่กับ อี ห้าสิบสาม ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าท่อระดับพิกัดประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับในรถรุ่นท็อปที่เป็นเอ่อหลากหลายที่นับจริงๆก็คือพ่อบ้านรถซิ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าหลายคน CLS ตอบโจทย์นะครับผมก็เดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับว่า Capristo ออกมาเสียงเป็นยังไงบ้างครับผม
Yeah. Yeah. You must be blinded by the lights. We came to shine here. Watch it look daytime in the night. We bring the vibes here. We full of life, you keep the change, keep the change. They hate and say we went and changed.